และคำจำกัดความของเขาคนนี้ก็คือ สาวอีสานเสียงสวย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับ เอาล่ะหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเขาคนนี้เป็นอย่างดี
คุ้นมาก
คุณเช้าเช้าคุณเบียร์เห็นหน้าปรัชนีหมายเลขหนึ่งครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบทุ่นๆเลย คำตอบแรกของคุณเอาล่ะแก๊งสายสืบปรึกษากันใหญ่เลย
จริงๆอ่ะยี่สิบต้นๆน่ะ น่าจะคือ
น่าจะเกินยี่สิบนะพี่ชาวว่า
เกินเกินแต่ว่าน่า
ยี่สิบสี่
เท่าไหร่ดี
ใช่เลขนั้นเลยพี่
ยี่สิบสี่
ครับ
นี่
อ่ะหมอฤทธิ์บอกยี่สิบสี่คุณเอกกี้
ลงมานิดนึงแล้วกันยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอ่ะแต่
ถ้าอย่างนั้นนะคะแอร์ว่าคือน้องน่าจะเพิ่งเรียนจบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แอร์ยี่สิบสามค่ะ
แอร์บอกยี่สิบสามคุณเชาเชาคุณเบียร์คำตอบแรกของคุณคือยี่สิบปีและตอนนี้คุณมีห้าตัวช่วยอยู่เพลงคนดัง close up ความทรงจำแล้วก็เหตุการณ์อยากจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีคนแรกไหมครับ
เพลงดีกว่าครับ
เลือกตัวช่วยเพลง
ครับ
อ่างั้นเรามาฟังเพลงนี้กันเลยเกี่ยวข้องกับปรัชนีหมายเลขหนึ่งอย่างไรมาฟังกันเลยครับ
จากแดนอีสานบ้านเกิด
อุ้ยเธอจ๊ะเขาไล่เธอก็ตัวช่วยแล้วเหรอ
มาเล่นละครบทชีวิต
เฮ้ยนี่นี่
จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รักจำลามาหางาน
พี่ไม้พี่รมพร
เพลงละครชีวิตของคุณไม้พี่รมพร
ครับ
ถูกเผยแพร่มาในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีหมายเลขหนึ่งเกิดครับสิบห้าวินาทีต้องตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ยี่สิบปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
อ่าตอบเลย เปลี่ยนนี่
เพราะว่าน่าน่าน่าเป็นยี่สิบสี่
สิบห้าวิต้องกด
เปลี่ยนนี่
เอาล่ะกดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากยี่สิบปีเป็น
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ปีเอ้า นี่ตอบคำตอบเดียวกันกับหมอฤทธิ์เลยนะ
ผมคิดอยู่ในใจแล้วแล้วก็เหมือนเคยเจอน้องเขาด้วยเหมือนเคยคุยกันด้วย
เอาละครับตอบมาแล้วแบบนี้ตอบถูกเป๊ะๆยี่สิบสี่ปีรับโบนัส ห้าพัน บาทปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับคุณอายุยี่สิบสี่ปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ ใช่ ยี่สิบสี่ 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 มา
ใช่ค่ะ
ตอบถูกเป๊ะๆแบบนี้รับโบนัสไปเลย ห้าพัน บาท ประเดิมได้สวยเลยไหมฮะ
ใช่
สุดยอด
เอาล่ะมาพูดคุยกับปรัสนีหมายเลขหนึ่งสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการสักนิดหนึ่ง
ค่ะไข่มุกรุ่งรัตน์ค่ะ
น้องไข่มุกพอเขาตอบยี่สิบสี่ปีเรารู้สึกไง
ตรงเลยค่ะ
เออตรงเลย
แบบผมไม่คิดว่าจะคำแรกก็ถูกเลยค่ะ
นั่นน่ะสิโอ้โหแบบเก็บยิ้มไม่อยู่เลยเมื่อกี้เห็นมีรอยยิ้มโผล่มาด้วย
ครับผม
เอาละเรารู้จักน้องไข่มุกจากการประกวดร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ จากเพลงใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันของพี่ก้องห้วยไร่ค่ะ
โอ้โหทำไมถึงชอบร้องเพลง
เหมือนกับตั้งแต่จำความได้เลยร้องคาราโอเกะกับแม่ในห้องในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ร้องมาจนโตเลยค่ะ
อ่า อ่า
เริ่มประกวดเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประกวดตั้งแต่อายุกี่ขวบ
ประกวดตอนปสองค่ะในในโรงเรียนก่อนแต่พอแต่เริ่มจริงจังเนี่ยประมาณมสี่มห้า
อ๋อในโรงเรียน เห็นเมื่อกี้บอกว่าคำจำกัดความเป็นสาวอีสานจริงๆเป็นคนกรุงเทพหรือคน
จริงๆพ่อกับแม่เป็นคนอีสานค่ะแต่ว่าหนูเกิดกรุงเทพแต่ว่าพอหนูโตมาหนูค่อยเว่าอีสานได้ค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่อีสาน
เออ อ๋อ เอาล่ะอย่างนี้คุยกับคุยกับลิศรู้เรื่องสิ
อ่ะเว่าเว่าอีสานได้บ่ครับ
ค่ะหนูอยู่อุดรค่ะ
อุอุดรบ่โอ้ยอายุร้อยเอ็ดเด้อ
เอาบ่แม่ขอนแก่นติ
อันไหนอะครับ
บ่แม่ขอนแก่นติ
ผมเป็นขอนแก่นไอเรียนอยู่ขอนแก่นแต่ว่าอีหลีเป็นคนร้อยเอ็ด
อ๋อ
แมนครับ พี่เอ็มห้องไหนอหย่างครับว่าบ่บ่เข้าใจคนบอกกันครับ
พยายามทำความเข้าใจระหว่างคุณคุยกันไปด้วย
ลิศครับลิศครับพี่เอกอยากว่าวด้วยครับผม
พี่เอ หมายถึงบอกอีสาน
เอาพี่ว่ามาเป็น
ให้ให้สอนบอก
อืม
เออ
บอ
เออเอาสิแม่
เออไม่กล้าพูดเลยว่าเออยังไงดี
มาเป็นปรัชนีคนแรกเลยเราได้ยินเพลงเพราะๆจากน้องไข่มุกมาเพลงนี้
ค่ะ ใส่ว่าสิบอถิ่มกันค่ะ
วันนี้แบบร้องให้เราฟังอีกสักครั้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่ะไปฟังเพลงเพราะๆจากน้องไข่มุกกันเลยครับ
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ทางมิแต่ขี่ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายต่างสิบสิห่างหรือสาวสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไปใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไปใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่หั ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่
โอ้โหร้องได้เพราะมากจริงๆนะครับเพลงนี้เอาล่ะเออแล้วตัวเราเองเรามีผลงานเอ่อเพลงของตัวเองไหมครับ
เพลงล่าสุดที่ปล่อยไปชื่อเพลงว่าถ้าเธอฟังอยู่ค่ะ featuring กับพี่พี่วงมีนก็สามารถชมได้ใน
เออ
YouTube ของ Love is Entertainment ค่ะ
อ่าติดตามผลงานก็ทาง Love Is
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเพจใน Facebook ก็เป็นภาษาไทยไข่มุกรุ่งรัตน์เลยค่ะ ถ้าเป็น ไอ จี ก็ไข่มุกสนิกกี้ค่ะ
อ่าติดตามผลงานของน้องไข่มุกกันได้วันนี้ขอบคุณน้องไข่มุกด้วยนะครับขอบคุณครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.